โรงเรียนบ้านสำราญสุข ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยความยินดียิ่งครับ รางวัลผลงานที่ภาคภูมิใจ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ การทดสอบ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2 ปีซ้อน ในปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ผลงานนักเรียนที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษาที่ผ่านมา รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการประกวดวาดภาพระบายสี นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ รางวัลเหรียญทองการประกวดวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป.4 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการระดับชั้น ป.4 ถึง 6 ผลงานนักเรียนที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2564 รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองการประกวดคลิปวิดีโอภาพยนตร์สั้นหัวข้อ English is Fun จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 รางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา และรองชนะเลิศระดับประถมศึกษาการประกวดวาดภาพระบายสี หัวข้อยาเสพติดทำลายชาติจัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู ผลการดำเนินงานจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 จุดเน้นที่ 1 นักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น อ่านออกเขียนได้และคิดคำนวณเป็น โรงเรียนได้ดำเนินการมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ที่ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน รวมทั้งสิ้น 3 กิจกรรม มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเขียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ การคิดเลขเร็ว การคิดคำนวณ มีแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการเรียนการสอนของครู ที่ส่งเสริมกิจกรรมการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ จำนวนด้านละ 1 เรื่อง จัดทำรายงานสรุปผลพัฒนาการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ จุดเน้นที่ 2 นักเรียนปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนมีการดำเนินงานมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ มีการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดประสบการณ์ส่งเสริมให้เด็กใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 จัดประสบการณ์ส่งเสริมให้เด็กใช้ภาษาเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสาร จัดสภาพแวดล้อมภายในมุมประสบการณ์อย่างครบถ้วน สะอาด เป็นระเบียบ จัดสภาพแวดล้อมภายนอกที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย จัดประสบการณ์ส่งเสริมการอ่านโดยใช้หนังสือสำหรับเด็ก มีการประเมินพัฒนาการเด็ก มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ มีการสรุปผลรายงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง จุดเน้นที่ 3 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการมอบหมายงานด้านวิชาการตามความรู้ความสามารถ แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรปฐมวัย หลักสูตรต้านทุจริต โดยการศึกษาข้อมูลพื้นฐาน จัดทำเครื่องมือตรวจสอบ นำเสนอหลักสูตร รวมไปถึงประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดไปสู่การปฏิบัติในชั้นเรียนจริง จุดเน้นที่ 4 จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ มีร่องรอยหลักฐานการจัดกิจกรรม มีร่องรอยหลักฐานการบันทึกการประเมินการอ่าน นักเรียนได้รับการส่งเสริมด้านการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน มีการสรุปผลรายงานการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน จุดเน้นที่ 5 การใช้ DLTV และ DLIT ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนกำหนดให้มีแผนงาน โครงการ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มีสรุปรายงาน แผนงาน โครงการ มีการแต่งตั้งบุคลากร คณะกรรมการรับผิดชอบดูแลระบบ และบำรุงรักษา มีการนำ DLTV หรือ DLIT มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบใบงาน สื่อ ใบกิจกรรม มีการนิเทศภายในและกำกับติดตาม มีความพร้อมด้านระบบอินเทอร์เน็ตที่รองรับการจัดการศึกษาทางไกล ครูและบุคลากรมีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice จุดเน้นที่ 6 นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน มีคำสั่งมอบหมายงาน ผู้รับผิดชอบชัดเจน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ มีแบบบันทึกผลการดำเนินงาน และรายงานผลการจัดกิจกรรม ครูผู้สอนใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อ เทคโนโลยี แอปพลิเคชันในการจัดการเรียนการสอน มีแบบบันทึกผลการพัฒนาผู้เรียน มีการบันทึกการกำกับนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดภาพยนตร์สั้น หัวข้อ English is Fun ระดับประถมศึกษา และมีช่องทางสื่อสารกับผู้ปกครอง จุดเน้นที่ 7 การประกันโอกาสทางการศึกษา เด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กพิเศษ เด็กยากจน เด็กเร่ร่อน เด็กด้อยโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม มีหลักฐานการสำรวจสำมะโนนักเรียน มีหลักฐานการคัดกรองเด็กพิเศษ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาเด็กพิเศษรวม 2 กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยใช้สื่อ กิจกรรมส่งเสริมทักษะการวาดภาพ เด็กพิเศษได้รับการพัฒนาศักยภาพทุกคน ตามแผน IEP สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพ จุดเน้นที่ 8 โรงเรียนมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ มีแผนและปฏิทินการนิเทศภายในอย่างชัดเจน วิเคราะห์ความต้องการสื่อ เครื่องมือ และจัดหาอุปกรณ์ส่งเสริมการผลิตสื่อ ปฏิบัติการนิเทศภายในตามแผน มีบันทึกการนิเทศทุกคน ทุกห้องเรียน มีหลักฐานกระบวนการ PLC นำผลการนิเทศไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน สรุปผลรายงานการนิเทศอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 9 โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนดำเนินการตามแนวทาง 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนประเมินตนเองได้ระดับดีต่อเนื่อง 3 ปี จุดเน้นที่ 10 การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ มีกิจกรรมเสริมสร้างความตระหนักให้ความรู้ความเข้าใจและมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม มีการสร้างเครือข่ายรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก 3R จุดเน้นที่ 10 การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ มีกิจกรรมเสริมสร้างความตระหนักให้ความรู้ความเข้าใจและมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม มีการสร้างเครือข่ายรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก 3R จุดเน้นที่ 11 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแผนงานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ มีเครื่องมือตรวจสอบคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการประสานงาน มีการสรุปรายงานผลเป็นรูปเล่ม จุดเน้นที่ 12 โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีโครงการกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ห้องเรียน มีการดำเนินการตามปฏิทิน มีการนิเทศติดตามผล จุดเน้นที่ 13 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีหรือยุวกาชาดมีคุณภาพ มีคำสั่งมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ มีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารี มีโครงสร้างการบริหารงานกิจการลูกเสือ มีห้องกิจการลูกเสือเนตรนารี มีแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีสื่อหรือแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับลูกเสือ มีบันทึกรายงานประชุมกิจกรรมลูกเสือ มีการเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือกับหน่วยงานภายนอก จุดเน้นที่ 14 โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด มีการคัดกรองนักเรียนให้ปลอดยาเสพติด มีมาตรการป้องกัน จัดกิจกรรมเสริมสร้างการต่อต้านยาเสพติด มีการกรอกข้อมูลกำลังพลในระบบ ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการต่อต้านยาเสพติดจากหน่วยงานต่างๆ ประชาสัมพันธ์รณรงค์ผ่านเฟซบุ๊ก จุดเน้นที่ 15 โรงเรียนจัดการเรียนการสอน Active Learning STEM ศึกษา PISA วิทยาการคำนวณอย่างมีคุณภาพ มีแผนงานโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี มีหลักฐานการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในการเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเอง มีนวัตกรรมชิ้นงานผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บันทึกหลังสอนและมีการวัดประเมินผล มีวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาของนักเรียน มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน
หวาน น้ำตาลขนม ชอบน้ำอัดลม ลูกอมคุกกี้ กินจนฟันผุทะลุเปลี่ยนสี เสียหายหลายซี่
แกเก็บของป่าขาย ไม่ทำร้ายสัตว์ป่า พวกมันจึงรักแกมาก
ต่อไปเป็นการประเมินนะครับ การอ่านภาษาอังกฤษจำนวน 10 คำ นักเรียนพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
Again อีกครั้ง Alphabet พยัญชนะ An Animal สัตว์ Answer การตอบคำถามคำตอบ Arm แขน Artist ศิลปิน
A headache มีอาการปวดหัว
เออ
Shirt เสื้อ
เสื้ออะไรแบบเราใส่
เสื้อยืด
เสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต A sore throat มีอาการเจ็บคอ
เออ
างเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองภายในอากาศ ทำให้เกิดอุณหภูมิลดลง อากาศจึงเย็นสบาย เมื่อ
ดังนั้นการที่เราจะดูแลรักษาตนให้ชีวิตผ่านไปได้ด้วยดี คือ เมื่อพบกับสิ่งที่เป็นปัญหากับชีวิตของเรา ประการแรกคือสติ ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิต
Hi, my name is Lola. I am 9 years old and I live in London.
I have a wonderful family. There are six people in my family.